ถามว่าผู้ชายรู้ไหมว่าผู้หญิงตอแหล รู้ ผู้ชายรู้ว่าเราตอแหลหรือเรามีมารยาเขารู้ค่ะ แต่มันน่ารักและเขาชอบด้วย คุณ Apple คำว่าจริตมารยาหญิงร้อยเล่มเกวียน มันยังใช้ได้อยู่ไหมคะ แน่นอนค่ะ absolutely ยังใช้ได้เสมอนะคะ ภาษา LADYMAY ก็คือตอแหลนะคะ เราต้องรู้จักความตอแหล ถามว่าผู้ชายรู้ไหมว่าผู้หญิงตอแหล รู้ ผู้ชายรู้ว่าเราตอแหลหรือเรามีมารยาเขารู้ค่ะ แต่มันน่ารักและเขาชอบด้วย ผู้ชายก็มีมารยาของเขาเหมือนกันน่ะ ในเวของผู้ชายที่แบบเห็นผู้หญิงแล้วก็แบบเจอผู้หญิงที่ชอบก็แบบทำเป็นไปช่วยเหลือเขาพูดโทนเสียงที่มันอบอุ่นหน่อยมึงพูดอย่างนี้กับผู้หญิงทุกคนไหม No มันพูดอย่างนี้กับผู้หญิงที่มันชอบ แล้วเราใช้มารยาความตอแหลของเรากับผู้ชายทุกคนไหม ไม่ ฉันจะคุยกับผู้ชายที่ฉันชอบ ฉันจะคุยกับ อันนี้ทำไม่ค่อยเป็นเลยอะค่ะ มันทำยังไงอะคะ ทั้งๆที่มึงอะทำเองได้หมดเลย จริงมึงเซียนมาก มึงเซียนที่สุด นี่คือมารยาลูก แต่บางคนเนียนก็อาจจะจับไม่ได้ มันควรใช้ในเวความสัมพันธ์ เพราะมันทำให้ผู้ชายรู้สึกอยากที่จะ attract หรือดึงดูดคุณมากขึ้น พูดถึงความใช้มารยาเนี่ย มันคือศาสตร์ของการใช้ feminine energy ก็คือพลังความเป็นผู้หญิง มีความซอฟต์มีความแบบเสียงเบาๆ คุยกับผู้ชายอยู่ เสียงเบาๆแบบ อะไรนะคะพี่ โอเคค่ะ ได้ค่ะ เดี๋ยวนะคะ เพื่อนโทรมาค่ะ ฮัลโหล มึงว่าไง มึงโทรมาทำไมเนี่ย กูอยู่กับผู้ชายอยู่ คุณเข้าใจป่ะ มันไม่สามารถทำแบบนี้กับเพื่อนเราได้ มันจะดูเขินๆหน่อย ฮัลโหล เพื่อนกินข้าวหรือยังคะ ได้อะไรกินคะ เพื่อนจะเลิกคบกับมึงค่ะ เข้าใจไหมคะลูก แม่ทำให้หนูเห็นตัวอย่างพลังของความเป็น feminine energy แต่มันมีเยอะมาก เยอะแบบสุดๆเลยนะ ถ้าคนที่สนใจไปเรียนในคลาสจิตมหาราณีสั่งผู้ชายให้เป็นทาสรักได้เลย เดี๋ยวจะสอนเพิ่มแบบไลฟ์สดนะ ไลฟ์สอนแบบเนี้ยใน part แรกอะสอนจบไปแล้ว แล้วเมย์จะมาเติม part ที่ 2 ในเรื่องของความเป็น feminine energy ในเรื่องของความอัปเกรด ความเลอค่าของผู้หญิงแบบพุ่งทะยานแบบคุณจะจำตัวเองใน part เวอร์ชั่นเดิมไม่ได้เลย คุณจะใช้สิ่งนี้กับผู้ชายได้แบบเขายอมเป็นทาสรักคุณนะเขาจะเอ็นดูคุณนะจิตมหาราณีสั่งผู้ชายให้เป็นทาสรัก ราคาตอนนี้ 555 จาก 39,000 มันจะมีผู้หญิงเก่ง ผู้หญิงที่ strong แล้วก็ใช้ความ strong กับเรื่องความรักมากด้วย โดยที่ไม่ได้สามารถแยกแยะว่าอันนี้เป็นงานนะ อันนี้ความสัมพันธ์นะมึงไม่สามารถใช้ในแบบเดียวกันได้ แล้วก็โทษผู้ชายว่าทำไมผู้ชายไม่มีความเป็นผู้นำ เพราะว่าเราไม่ได้ใส่พลังงานนี้ให้กับแฟนเราให้กับสามีเรา คนที่เป็นโสด คนที่มีแฟน คนที่แต่งงานแล้วเรียนได้หมด เพราะเมย์จะมีคลังศัพท์ให้คุณ เวลาที่คุณอยากให้ผู้ชายทำอะไร แล้วเอาคลังศัพท์ของ Feminine Energy ไป เดี๋ยวเมย์จะมีคลังศัพท์ในคอร์สนี้ ว่าคุณควรคุยแบบนี้มากกว่า ดีกว่าใช้คำนี้ดีกว่า ดีกว่าจะไปพูดเขาแบบนี้ พอคุณรู้จากการใช้คลังศัพท์ของความเป็น feminine เขาจะยอมทำให้เราแบบง่ายๆ โดยที่เขาไม่รู้สึกว่าคุณไปบังคับเขา